ตื่นแต่เช้าเฮ็ดไก่กินจักตัวหนึ่งก่อน มื้ออื่นน่ะ
เก็บถั่วแล้วครับนี่
มื้ออื่นก็
ตำถั่วเย็นนี้ครับ
เห็นบ่ทวีไทยทั่วสวย
บายช่างนิดครับนี่ ตำถั่วเย็นนี้
ครับนี่ก็
เดี๋ยวกระถิน ไม่ใช่กระถินริมรั้วนะครับ
ๆกฐินอ้อยเยาะ
อืม
เอาไว้พรุ่งนี้ครับทีนี้ เอาฝักใหญ่เนาะมันจะค่อยหวานเนาะ
อืม
เก็บเมื่อไหร่ นี่นี่นะ
ปลูกขายครับส่งตลาดไทยครับ แม่นบ่ตลาดเราเราส่งไม่ถึง
คนสร้างงาน
<laughs> คนสร้างงาน งานสร้างอาชีพ
พอได้อยู่ได้กิน
อืม
เหลือกินแล้วก็ขาย
อืม
พูดแล้วนั่นก็เก็บเก็บโฆษณาพอ
สุดยอดแล้ว
อืมผักนั้นคือใยได้อ้าย
ใหญ่ตัวมันเก็บว่าทัน
ฟังมุ่นอ่ะ
แล้วเก็บไปเก็บเล็กผสมน้อยไป เอาขนาดนี้กำลังหวาน